คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าคุณบุ๋มจะป้ายยาผมยังไงนะ ตัว Acoustic Energy AE1 40 ปีนะ ผมก็ไม่เชื่อนะ จนกระทั่งเข้ามาที่ห้อง Conice นะครับ Apartment 8 ในงาน BAV High End Show 2025 ครั้งที่ 2 เนี่ยมีแค่เดินเข้ามาแล้วก็ได้ยินเสียงผมก็มาชะโงกว่า เฮ้ย เปิด Dali คู่ใหญ่หรือเปล่า เปล่า ไม่ใช่ครับ สายลำโพงต่ออยู่ที่
ลำโพงคู่เล็กใช
AE1 40 ปี ใช่ครั่บ อ่ะ เชิญป้ายยาต่อเลยครับ
โอเคค่ะ ก็วันนี้
<laughs> ครับ
ทางพี่มาอยู่ที่ห้องของ Conice Apartment 8ชั้น
ครับ
9 นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นของ Conice ก็เหมือนเดิมเลยคือเป็น Simple Hi-Fi นะคะ Set Master ของเราเนี่ยจะเป็นตัวอาจจะมองว่าตัวแอมตัวภาคขยายต่างๆ
อืม อืม ครับ อืม
หรือตัว Music Streamer เนี่ยเป็น Master Series ของ NAD นะคะแต่ว่าลำโพงที่เรามาโชว์ของ
ครับ อ่า
Master เนี่ยเป็นตัว AE1 ซึ่งเป็นตัวฉลองครบรอบ 40 ปีที่เปิดตัวไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะแล้วก็ได้ผลตอบรับได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ
40 ปีครับ ครับผมครับ
ว่าเป็นลำโพงเล็กที่สามารถให้บรรยากาศแบบโอบล้อมเต็มห้องมาก
ใช่ แต่เสียงใหญ่อ่ะเออเสียงอันนี้ confirm ครับ
เสียงใหญ่มาก ลูกค้าเข้ามาทุกคนจะเนื่องจากว่าเราวางคู่กับตัว Dali
เสียง ใหญ่ <laughs> ใช่ ดาลี่
Epikore 7 นะคะที่เอา
ครับอ่าฮะ
Epikore 7 มาเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยบุ๋มเปิดกับ
อืม
Epikore 3 ไปแล้วก็ลูกค้าก็ชอบ
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
ปริมาตรตู้มันจะ ก็เป็น bookshelf ใช่ไหมคะรอบนี้รู้สึกว่าอยากจะโชว์ศักยภาพของตัว
อ่าครับ
Epikore 7 บ้างก็เลยลองเอาตัว
ครับ
Tower มานะคะจริงๆ
อ่าฮะ
เมื่อวานนี้ก็เปิดสลับไปสลับมาตอนช่วงเช้าเนี่ยจะเปิดเป็น
อืมอืม
AE1
ครับ
ช่วงตอนเย็นจะเป็นตัว Epikore 7 นะคะ
ครับ
แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาก็จะบอกหมดเลยว่า
อืม
เปิดกับตัว Tower หรือเปล่า ซึ่งจริงๆเราเปิดกับตัว
ใช่
Bookshelf นะคะ
ใช่ฮะ
ก็เป็น AE1 อยากให้มาลองสัมผัสลำโพงเล็กที่เสียงใหญ่เกินตัวคู่นี้ค่ะ
แล้วบอกได้เลยคุณผู้ชมครับ ใครที่พลาดเมื่อ 1987
ใช่ซึ่งเป็นตัวต้นแบบเมื่อตอน
ใช่ไหม
40 ปีที่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ควรพลาดรอบสองนะครับเพราะอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเพราะว่า
ใช่ค่ะ คือ character เนี่ยทุกคนที่เข้ามาเมื่อวานนี้มีลูกค้าสองสามท่านเข้ามาบอกว่าเคยได้ลองฟังตัวคู่แรกแล้วเขาก็บอกว่า
อืม ครับ ครับ
DNA หรือว่า character เสียงเนี่ยมันถอดมากับคู่แรกเลย
อืม ใช่ใช่
เพียงแต่ว่ามันฟังง่ายขึ้นก็เป็นที่เรารู้จักกันเลยว่า
ถูกต้อง อืม
คู่แรกอาจจะมีความเป็น mini monitor หน่อยนะคะ
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยฟังสบายขึ้น character เหมือนเดิม
ผ่อนคลายขึ้น
ผ่อนคลายขึ้นแล้วก็ขับกับ
ครับ
amp ได้หลากหลายมากขึ้นขับง่ายขึ้นด้วย
ใช่ใช่ คือมันดูเป็นแบบเป็นมิตรมากขึ้นเสียงเป็นมิตรมากขึ้น
ใช่ค่ะดังนั้นสังเกตว่าเมื่อวานนี้พี่อุ้มมาห้องบุ๋มสองสามรอบ
ครับ
คือลูกค้าเต็มหมดเลยไม่เข้าไม่ได้เลยค่ะ
เข้าไม่ได้ ใช่ครับ
ทุกคนก็จะแบบมานั่งห้อง Conice นานอาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศ
อ่าฮะ
feeling ที่ได้ในการฟังลำโพงคู่นี้นะคะ
ครับ นะครับอ่ะโอเค อันนี้คือพระเอกหนึ่งรุ่นละ โอเคเราสวิชกลับไปด้านนู้นนะครับ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นก็ยังคงเอา Bluesound มาอยู่นะคะเนื่องจากว่าบุ๋มอยากให้ห้องเราเป็นห้องที่แบบ
ดาลี่ บูซาวโอเคบูซาว อืม
set up ง่ายๆอ่ะเดี๋ยวขอโชว์มุมนี้นิดนึงค่ะ
ครับ ขอโชว์มุมนี้มุมนี้
ก็เมื่อวานนี้ตอน 4 โมงก็เป็น DJ Booth นะคะ
ครับ อ่า
ได้รับเกียรติจาก DJ Mike นะคะ
ครับ
ซึ่งท่านก็เป็น master ของ DJ นะคะ มาเล่น
อ่าฮะ
แผ่นเสียงให้เราฟังเป็น Vinyl Collector
ครับ อืมอืม
ซึ่งบุ๋มอะมีโจทย์อยู่ว่าบุ๋มไม่อยากใช้ DJ Controller บุ๋มอยากได้แผ่นเสียงที่มันมาจากแผ่นเสียงจริงๆ
ครับ
เราก็เลยวางแผ่นเสียงของ NAD C588 2 เครื่อง
AD อ๋อ อ๋อปกติเราจะเห็นที่เป็นคอน
ที่เป็น controller
โอเค
บุ๋มไม่อยากได้ feel นั้นเพราะว่าไมค์เนี่ยเขาเป็นนักสะสมแผ่นเสียงแล้วบุ๋มอยากให้เขาเอาแผ่นเสียงมาเปิดนะคะ
ครับ อือฮึ อ๋อ ครับอืมอืม
แล้วเขาก็เอามิกเซอร์ของเขาซึ่งบุ๋มจำชื่อไม่ได้แต่มิกเซอร์เนี่ยมันมีแค่
ครับ อืมอืม
10 ตัวในโลกดังนั้นถ้าเกิดว่าใครพลาด
ครับ
ไปตามดูในเพจของเราได้นะคะ
ครับนะฮะ
ก็จับกับลำโพง Kupid แน่นอนเป็นลำโพง
ครับ
Dali หน้าตาแบบเป็นดูสมัยใหม่ดูแบบวินเทจเอ้ยไม่วินเทจมาดูทันสมัยอาจจะ
อืม สมัยใหม่ <laughs> ครับ
contrast กับตัว AE เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็เปิดสลับกัน
A1 ใช่ครับอือฮึ
แล้วก็แอมป์ที่ใช้ก็เป็น 3050 ค่ะ
ครับ เอาง่ายๆว่าถ้าสมมติเราเปลี่ยนตรงนี้นะเป็น โต๊ะมุมฟังเพลงในบ้านนะฮะก็มี
ใช่
turn มีนู่นนู่นก็ stream อีกตัวหนึ่งก็จบ
ใช่คือจริงๆอ่ะมีแค่ตัว 3050
ใช่ฮะ
กับอันเนี้ยก็ได้แล้วนะคะแล้วก็ถามว่า
ครับ ได้แล้ว
Dali ขับยากไหม
ครับ
Dali เนี่ยใช้แอมป์ประมาณ 50 วัตต์
อืม
ขับได้เลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เปิดบลูทูธอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
อืม ครับผม
วันนี้ตอน 4 โมง เมื่อวานนี้จะเป็น
อ่า
Vinyl Collector วันนี้จะได้
ครับ
DJ จิมมาเล่น อันเนี้ยจะเป็นแนวตืดแล้ว ดังนั้นถ้าอยากได้
อืม
feel สนุกสนุกปาร์ตี้
ครับ
4 โมงมาที่ห้อง Conice ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็นะครับยังมีอื่นๆนะฮะแล้วก็ที่คุณบุ๋มบอกว่าอะไรนะโปรโมชั่น
ใช่ค่ะ โปรโมชั่นเราก็จะจับลำโพง
อืม
Dali คือ Dali มีทั้งหมด 5 สีจะจับกับเป็นตัวเริ่มต้นอย่าง
ครับ
Power Note เป็น Music Streamer ที่มีแอมในตัวอย่าง
ครับ
Power Note Edge ก็ได้นะคะ System ประมาณแบบ
อ่าฮะ ครับ
40,000 หรือจะมาจับกับตัว NAD C700 ตัวนี้ก็ได้ที่แบบว่าถ้าต้องการ
อืม
DAC ที่คุณภาพดีขึ้นมาหน่อยนะคะ
ครับ
40,000 บาท 80,000 บาทถึง 100,000 บาทอะไรเงี้ยในห้อง
ครับ
Conice มีให้หมดเลยนะคะ
ก็คือคุณผู้ชมครับ Kupid 5 สีนี่มาครบเลย
มาครบเลยค่ะ แต่ว่าสีน้ำเงินตะกี้มีพี่คนนึงขอยืมไปห้องแล้ว
โอเค มีไปแล้วอ๋อยังไม่
<laughs> ขอยืมไปวางอีกห้องนึงแล้ว
เออ นะคุณผู้ชมครับนะฮะห้อง Apartment 8นะฮะชั้น 9 ในงาน BAV Hand Show 2025 ครั้งที่ 2 นะฮะมาพูดคุยกับคุณบุ๋มแล้วก็ทีมงานของ Conice ได้เลยนะครับ
ค่ะ
รับรองว่าจะต้องประทับใจแน่นอนนะฮะมาฟัง AE1 อยากให้ฟังให้ได้ AE1 40 ปีนะฮะ
ใช่ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะแล้วก็รุ่นอื่นๆด้วยนะฮะไม่ใช่ AE1 ตัวเดียวคือทุกตัวไม่แก่แม้ขนาดเล็กๆอย่าง PSB Imagine B50
B50 ใช่พี่อุ้มก็บอกเสียงดี
ก็ยังแบบ เสียงดีเลยนะฮะชุดเล็กๆก็ฟังดีๆฟังง่ายๆนะฮะมาที่ห้องของ Conice ได้เลยครับขอบคุณคุณบุ๋มครับครับดีครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ